สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องตอนนี้มาอยู่กับบ่าวต๋อยกกอกนะครับผมกับโชคดีกกอกพ่อแม่พี่น้องนะ ดูเขาเวลาเห็นพ่อแล้วเป็นไง เป็นยังไงเขาจะมาทักทายพ่อเปล่านี่ มาทักทายพ่อเปล่าเนี่ย เขาไปไหนเขาไปไหน อืม เขากินข้าวเรียบร้อยแล้วพ่อแม่น้องเขาสดชื่น เขาจะอยู่กับพ่อเปล่าเขาเล่นกับพ่อเปล่าเขาเล่นกับพ่อเปล่า เขาทำอะไรกับพ่อตอนนี้น่ะเขาทำอะไรกับพ่อ นะดูเขาดูเขา ดูเขาดูเขาพ่อแม่พี่น้องดูเขา ดูเขาไว้ดูเขาไว้พ่อแม่พี่น้องดูเขาไว้ ดูเขาไว้อืม เป็นไงบ้างเวลาเขาเจอพ่อแล้วเขาทำอะไร เขาจะทำยังไงเขาทักทายพ่อเขาเปล่า เออเขาทักทายพ่อเขาเปล่า ทักทายพ่อหน่อยเออทักทายพ่อหน่อยหวัดดีคุณพ่อหวัดดีคุณพ่อ อืมหวัดดีคุณพ่อ อืม ทักทายพ่อ เออดูเขาทักทายพ่อเขา ทักทายคุณพ่อ เออทักทายคุณพ่อเออทักทายคุณพ่อทักทายคุณพ่อเออ ทักทายคุณพ่อหวัดดีค่ะคุณพ่อหนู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 หมั่นเขี้ยวคุณพ่อเหลือเกิน เออเอออืมสวัสดีคุณพ่อสวัสดีคุณพ่อ หวัดดีหรือมันอยากกัดอยากฟัดคุณพ่อนี่ฮะมันอะไรของเขานี่ฮะหวัดดีคุณพ่อดิ ไหนหวัดดีคุณพ่อหน่อยเออหวัดดีคุณพ่อหวัดดีค่ะคุณพ่อไหนหวัดดีค่ะคุณพ่อหน่อย มันอยาก หวัดดีหรืออยากฟัดคุณพ่อนี่ฮะ เออเออ หวัดดีหรืออยากฟัดเนี่ย ทั้งอยากหวัดดีทั้งอยากฟัดทั้งอยาก อือเขางอนแล้วไม่เล่นกับเขาเขางอนแล้ว หนูไม่เล่นกับคุณพ่อดีกว่าคุณพ่อนะหนูอยากอยู่ใกล้คุณพ่อนะหนูอยาก เอออยากกัดคุณพ่อหนูอยากอยากอยากให้คุณพ่ออุ้ม อืม ทำไมหวัดดีแล้วต้องมาไอ้นั่นด้วย ต้องมาฟัดคุณพ่อด้วยอืม เป็นโรคอะไรของเขาเนี่ยหวัดดีเฉยๆไม่ได้เหรอ หวัดดีหน่อยหวัดดีแล้วก็อยาก ไม่ต้องฟัดเข้าใจไหมไม่ต้องฟัดเข้าใจไหม หวัดดีเฉยๆหนูน่ะหวัดดีเฉยๆไม่ต้องฟัดเออ นั่น หวัดดีเฉยๆไม่ต้องฟัดหวัดดีเออห้ามฟัด อืม หวัดดีเฉยๆหวัดดีเฉยๆ หวัดดีคุณพ่อหวัดดีคุณพ่อ เออหวัดดีนั่นหวัดดีแล้วอยากฟัดเนาะ อืมอืม อืม หวัดดีอืมอืมอืม เขาละเขาละเขาละ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆอืม อืม ปัดดีเฉยๆไม่ได้เหรออย่าฟัดอย่าฟัด อืมพ่อไม่ให้ฟัดปัดดีปัดดี นอนดีๆอืม นอนดีๆนอนดีๆ นอนดีๆหวัดดีคุณพ่อ ขอแตะมือหน่อยขอแตะมือหน่อย แตะมือหน่อยแตะมือหน่อย แตะมือหน่อยเอามือมาเอามือมาเอามือมา มือมา มือมา มือมามือมา มือมา มือมา อืม มือมามือมา อืม หนูหิวแล้วนะคุณพ่อนะคุณพ่อไม่มาสักทีหนูก็กินอาหารไม่อร่อยดิ กินไม่อร่อยทำไมหมดเป็นโถๆเลยกินเก่งเหมือนใครวะ คนเนี่ยทำไมกินเก่งเหมือนใครวะ ทำไมถึงกินเก่งแบบนี้หนูทำไมกินเก่งแบบนี้ อืมเขาละเขาละเขาละเดี๋ยวนี้น่ะ แต่ก่อนนะนะจ่อยแคลงแยงอยู่มีแต่ซี่โครง เดี๋ยวนี้ละเขาละอ้วนละอ้วนละอ้วนละ อืม เขาละเขาละตัวอ้วน อืม เขามองพ่อแล้วเนาะ คุณพ่อนะหนูมองพ่อแล้วนะหนูชักหมั่นไส้คุณพ่อแล้วนะ หนูเหนือเวลาทักมือคุณพ่อแล้วชอบหนูชอบกัดคุณพ่อนะเข้าใจเปล่าหนูหมั่นเขี้ยวคุณพ่อนะหนูหมั่น อืม อืมเอาเอาเอา เขาเป็นโรคอะไรฮะโชคฮะเป็นโรคอะไรฮะโชคฮะฮะ ฮะเป็นโรคอะไรฮะเป็นโรคอะไร เขาละเขาละเขาละ อืม เขาละเขาจอม จอมละเอาละหาเรื่องคุณพ่อแล้วหาเรื่องคุณพ่อแล้ว หาเรื่องคุณพ่อแล้วอืม หนูงอนคุณพ่อแล้วนะคุณพ่อไม่เล่นกับหนูเลยน่ะ ไม่รู้หนูจะเอายังไงกับคุณพ่อเนี่ย หนูมันขี้ดื้อเหรอไม่รู้จะเอายังไงหนูก็หมั่นไส้คุณพ่อดิหนูขี้ดื้อน่ะอืม อืม หนูก็นอนดีกว่าคุณพ่อไม่เล่นกับหนูเลยนอนดีกว่า อืม นอนไปดีกว่า นอนแบบเฉยๆดีกว่านอนเฉยๆดีกว่าคุณพ่อนะ อืม นอนดีกว่าคุณพ่อนอนดีกว่า หนูไม่เอาแล้วคุณพ่อนะหนูไม่เอาแล้ว หนูอยู่เฉยๆดีกว่าหนูนอนเล่นดีกว่า เล่นกับคุณพ่อหนูก็หมั่นไส้เอา อืม เอาอะไรอะไรอะไรกับคุณพ่ออีกจะเอาอะไรกับคุณพ่ออีกนะ อืม อืมอืมมือเขาน่ะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมือเขาน่ะ มือกับปากเขาน่ะเอาแล้วเอาแล้ว อืม เอาแล้ว หนูอยากเล่นกับคุณพ่อนะไม่รู้อะไรคุณพ่อไม่ยอมเล่นกับหนูเลย อืมอย่าให้หนูงอนนะคุณพ่อนะหนูไม่เอานะ หนูชักงอนคุณพ่อแล้วไม่รู้คุณพ่อคิดแบบไหนกับหนู หนูพ่อไม่สนใจดิรู้อะไร อืม ครับผม เอาละพ่อแม่พี่น้องนะเอาละเอาละเอาละ